อ่า สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ ผมโยมิกะเอเดลต้านะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Pokemon Elite Redux กันนะครับ ถ้าทุกคนได้อ่านโพสต์ตอนปีใหม่ผมก็จะบอกเล่าว่าผมติดเกมครับ ติดที่แปลว่าเล่นไม่ผ่าน <laughs> คือ ทีมมอสดีฟอ่ายิมโดกุซาเนะเนี่ย มันเป็นทีม Trick Room ครับ เขาใช้กิมมิค Trick Room เรื่องของเรื่องก็คือ ผมไม่คุ้นชินกับ Trick Room อ่ะ ผมก็เลยรู้สึกแบบ กดดัน เฮ้ย เล่นยังไงให้ผ่าน ก็เลยแบบเล่นไม่ออกครับ blank ไปเลย ผมไอ้พอไว้ว่าที่ผม blank แล้วก็อ่ะ ตอนนี้ผม blank ก็ ผมว่าผมตั้งใจว่าจะในใน live stream นี้ผมจะค่อยๆจัดทีมไป จัดทีมใหม่หมดเลย เพราะว่าที่ผ่านๆมาเล่นแต่ทีม speed เอาก่อนอื่นลองดูตัวที่มันลองดูทีมที่มีอยู่แล้วก่อนดีกว่า ตัวไหนที่ speed ต่ำๆเนี่ยเอามาตั้งเป็นทีมให้หมดเลย เออ ไอตัวนี้ไง เออ เล่นง่าย <laughs> ศัตรูมันมีท่ากันมันมันมีตัวละคร Pokemon ที่มี ability กัน priority เพราะงั้นผมว่าไม่ควรใช้ เอ้ย ควรใช้ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย โห นี่แบบไปเล่นๆนานจนลืมไปหมดแล้วเนี่ยว่าตั้งทีมอะไรไปบ้าง ตอนที่แล้วผมว่าผมตั้งทีมปิกาจู แต่แบบ มันไม่ใช่ปิกาจูปิกาจูอ่ะ มันออกแนวทีมฝนมากกว่า <laughs> ใช่ใช่ใช่ มันเป็นทีมฝน คือมันก็ไม่ได้แย่อะแต่แบบ คือผมผมไม่ผมยังไม่มีทีม support ปิกาจูก็เลยแบบ ผมยังไม่มีตัวที่จะมาเป็นตัว support แบบคอยกันตายให้ปิกาจู มันก็เลยกลายว่าปิกาจูโผล่มาทีก็ตายอ่ะนะฮะที่ผมอยากให้มันเป็น ace monster อยากให้มันเป็นตัว ace อืม เอาแบบนี้ดีกว่าเอาแบบนี้แล้วกัน ผมว่าผมจะเอาผมจะชอบอะไรผมจะใช้มาลิลลี่ เออรู้สึกกระตุกกระตุกหน่อย <laughs> ประมาณนี้น่าจะได้มั้ง อ่ะ ทริครูมก็คิมไปก่อนทริครูมก็คือถ้ามีฝนตก เฮ้ยถ้าไม่ใช่ถ้ามีเหมือนทริครูมคือตัวที่ยิ่งช้า speed ก็จะยิ่งเพิ่ม ก็จะยิ่งตีก่อนอ่ะ เว้ยปุ๊บปีปีทุกทุกแย่ เฮ้ยไอตัวนี้มันมีฮิวพาวเวอร์ โหดจัด ทำไม เฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดี เออผมดูแล้วผมว่าไอตัวนี้ก็เหมาะกับทีมฝนเหมือนกัน โอ้ จะไม่มีการเฮ้ย ผมเลือกมามั่วๆแต่มันดันเก่ง เฮ้ยนี่ผม